นิทานเรื่องคนตัดฟืน นานมาแล้วมีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง ชื่อว่านายชุ่มกับนางชื่น มีอาชีพตัดฟืน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้เชิงเขา ในทุกๆวัน ทั้งสองก็จะไปเก็บกิ่งไม้แห้งจากเชิงเขาเพื่อนำไปขายในตลาด วันหนึ่งนางชื่นผู้เป็นภรรยาก็พูดกับสามีว่า เดินเก็บกิ่งไม้แห้งไปขาย เมื่อไหร่จะรวยสักทีละจ๊ะพี่ ใช่สินะ ทั้งๆที่ฟืนของฉันน่ะก็ขายดิบขายดี ฉันว่านะ แทนที่จะเก็บกิ่งไม้ เปลี่ยนเป็นไปตัดไม้น่าจะดีกว่านะพี่ เมื่อนายชุ่มได้ฟังภรรยาเช่นนั้น เขาก็เปลี่ยนจากเก็บกิ่งไม้ หันไปตัดไม้แทน อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขาก้มหน้าก้มตาตัดไม้อยู่นั้น เมื่อถึงเวลาพัก เขาก็ได้เก็บไม้ทั้งหมดไปโยนกองไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วจึงไปกินข้าวกลางวันในบ้าน ครั้นเมื่อถึงตอนบ่าย ก็ออกมาเพื่อจะตัดไม้ต่อ แต่ก็ปรากฏว่า ขวานของเขานั้นได้หายไปเสียแล้ว แม้จะค้นหาจนทั่วบริเวณก็ไม่พบร่องรอย ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้ว่า ก่อนที่เขาจะหยุดพักกลางวัน เขาเห็นว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านไป ขณะที่เด็กหนุ่มคนนั้นเดินผ่านก็ได้เหลือบมองมาที่เขาด้วยลักษณะมีพิรุธกับอากัปกิริยาดูขลุกขลิกผิดคนธรรมดา สายตาที่ชำเลืองมองมาในตอนนั้นเห็นได้ชัดว่าส่อเล่ห์ใน จะต้องเป็นเด็กหนุ่มคนนี้แน่ๆที่ขโมยขวานของเขาไป เพราะในตอนนั้นไม่มีใครอื่นย่างกรายเข้ามาในบริเวณนั้นเลย ยิ่งคิดก็ยิ่งเห็นภาพ ยิ่งเห็นภาพก็ยิ่งเจ็บใจ แต่ก็เห็นว่าคงไม่มีทางจะทำอะไรได้ เพราะเด็กคนนั้นก็หายไปแล้ว จากนั้นเขาก็ได้ลงมือเก็บไม้ทั้งหมดกลับบ้าน แต่แล้วระหว่างทางที่กำลังเก็บ เขาก็เห็นเด็กหนุ่มคนนั้นโผล่มายืนตรงหน้า พร้อมกับมีขวานด้ามสีทองอยู่ในมือ เด็กหนุ่มคนนั้นจึงได้ถามว่า ท่านกำลังหาขวานของท่านอยู่ใช่ไหม แล้วขวานของท่านใช่ด้ามที่อยู่ในมือของเราหรือไม่ นายชุ่ม เมื่อเห็นขวานสีทองสวยงามอยู่ในมือของเด็กหนุ่มคนนั้น ตนก็เกิดความโลภขึ้นมา แม้ว่าตนจะรู้อยู่แก่ใจว่า ขวานนั้นไม่ใช่ของตน แต่ก็เห็นว่ามันคงมีราคาอย่างแน่นอน ถ้าตนได้ครอบครองและนำไปขายคงได้ราคาดี หรือไม่ขวานทองนั้นก็อาจจะทำให้เขารวยขึ้นก็ได้ จากนั้นเขาจึงตอบเด็กหนุ่มคนนั้นไปว่า ขวานอันนั้นใช่ของเขาจริงๆ แต่ความจริงแล้วเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือรุกขเทวดานั่นเอง เขาเพียงแค่ลองใจนายชุ่มดู ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีไม่มีความโลภอยู่ภายในใจ ชีวิตเขาคงจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่แล้วก็ไม่ใช่ ชายผู้นี้กลับมีความโลภหลงอยู่ในจิตใจ สุดท้ายเขาก็ได้รับผลกรรมของตัวเอง จากนั้นเมื่อนายชุ่มพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าขวานด้ามนั้นคือของตนเองที่หายไปอย่างแน่นอน ชายหนุ่มจึงได้มอบขวานนั้นให้กับนายชุ่มไป นายชุ่มนั้นดีใจมาก ตอนแรกก็นึกเสียใจที่ขวานของตนได้หายไป แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ขวานทองกลับมาทดแทน เขาจึงรีบรับและกลับไปบ้านโดยไม่สนใจเก็บไม้ เพราะคิดว่าไม้ราคาถูก ไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว เมื่อกลับถึงบ้านจึงเอาขวานทองนั้นไปอวดภรรยา แล้วบอกกับภรรยาว่า เราได้พบขวานทองที่ในป่า ช่างโชคดีจริงๆ ขวานเก่าๆดำๆนั้นหายไป แต่ไม่คิดว่าจะได้ของใหม่ที่ดีกว่าเดิม ถ้าเรานำไปขายคงรวยกันแล้ว เมื่อสามีเล่าทุกอย่างให้นางฟัง นางชื่นก็ดีใจ และคิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้น จะนำขวานนี้ไปขายที่ร้านในเมือง และคิดต่อไปอีกว่าคงรวยมีเงินมีทองมากพอ แล้วก็คงไม่ต้องตัดไม้ขายอีกต่อไปแล้ว พอเช้าอีกวัน ทั้งสองผัวเมียก็ได้เตรียมตัว เพื่อที่จะนำขวานทองด้ามนั้นไปขายยังในเมือง แต่แล้วนายชุ่มกับนางชื่นก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าขวานทองนั้นกลับกลายเป็นขวานธรรมดาอันเดิมของตนเองที่เคยใช้ตัดไม้อยู่ นายชุ่มเมื่อเห็นดังนั้นก็เสียใจสุดซึ้ง ในใจก็คิดไปอีกว่า ที่แท้แล้วก็ถูกเด็กหนุ่มคนนั้นหลอก จริงๆ เขาก็คิดด่าทออยู่ในใจอยู่แล้ว จากวันนั้น นายชุ่มก็ออกตัดไม้ทุกวัน ขณะที่นายชุ่มกำลังตัดไม้อยู่นั้น ก็มีแม่นกกางเขนตัวหนึ่งบินมาร้อง ไม่ให้เขาตัดไม้นั้น แต่นายชุ่มก็ไม่สนใจและลงมือตัดไม้ต่อไป คราวนี้ได้ไม้กองใหญ่และนำไปขายได้เงินทองมามากมาย ฝ่ายภรรยาเมื่อเห็นว่าสามีได้เงินเยอะ ก็เกิดความโลภขึ้นมาอีก นางจึงยุให้สามีไปตัดต้นไม้ให้หมดทั้งป่า จึงได้ไปเกณฑ์ญาติพี่น้องมาช่วยกันตัดไม้ แล้วก็ได้พบกับสัตว์ป่าฝูงหนึ่ง ขอร้องไม่ให้ตัดไม้ เพราะจะทำลายที่อยู่และอาศัย รวมถึงแหล่งอาหารของสัตว์ป่าเหล่านั้น แต่นายชุ่มและญาติญาติก็ไม่ได้สนใจ ยังคงตัดไม้ต่อไปอีก และแล้วต่อมาอีกไม่นาน ก็ถึงวันที่ธรรมชาติลงโทษ เมื่อป่าเหลือแต่ตอ ไม่มีต้นไม้ไว้อุ้มน้ำและซับน้ำฝน จึงเกิดพายุใหญ่ ทั้งลมทั้งฝน โหมกระหน่ำ น้ำป่าก็ไหลพัด เอาท่อนซุงขนาดใหญ่ มาพังถล่มหมู่บ้าน จมใต้บาดาล นายชุ่มและภรรยาก็ต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคา และเขาก็ได้บ่นกับภรรยาถึงความผิดพลาด จนก่อให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่หลวง เพราะเพียงแค่หวังว่าจะร่ำรวย ไม่รู้จักประมาณตน ไม่ใช้เหตุผลและขาดคุณธรรม เบียดเบียนและทำลายธรรมชาติ โดยไม่ได้คิดถึงผลกระทบต่อส่วนรวม แต่พอมาคิดได้ก็สายไปแล้ว จากนั้นเขาทั้งสองก็ได้สำนึกผิดกับทุกสิ่งที่ได้กระทำลงไป และคิดว่าต่อไป คงจะขอทำความดีเพื่อทดแทนในสิ่งที่ตนเองผิดพลาดไปแล้ว ต่อมานายชุ่มและภรรยาก็กลับมาทำอาชีพเดิม เก็บกิ่งไม้แห้ง หาฟืนขายเช่นเดิม และย้ายถิ่นฐานไปทำมาหากินที่อื่นเรื่อยๆ ทั้งสองได้อาศัยกับเฒ่าแก่ประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นายชุ่มจึงได้มารับจ้างเป็นคนตัดฟืน เขาตั้งใจทำงานให้เฒ่าแก่ อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนเฒ่าแก่ก็ชื่นชมในฝีมือการทำงานของเขา เพราะเขาสามารถตัดฟืนกับด้ามเดิมๆของเขา ในบรรดาคนงานตัดฟืนด้วยกันก็ไม่มีใครสู้เขาได้ จึงคิดว่าเขาต้องทุ่มเทให้ดีขึ้นไปอีก วันรุ่งขึ้น นายชุ่มก็ตัดฟืนได้กองใหญ่กว่าคนอื่น เฒ่าแก่ก็ชื่นชมในความตั้งใจ จนคนงานด้วยกันอิจฉาที่เฒ่าแก่ชมแต่เขา ต่อมาอีกไม่นาน เขาก็ทำงานช้ากว่าเดิม ทั้งที่ตัดฟืนจนแทบไม่ได้พัก ปรากฏว่าเขาตัดฟืนได้เพียงกองเล็กๆ เขารู้สึกเศร้าใจมากที่ทำงานเต็มที่แล้ว กลับได้ไม่ดี นายชุ่มก็ได้แต่โทษตัวเองอยู่ในใจ จึงได้มาขอโทษเฒ่าแก่ที่วันนั้นตัดฟืนได้น้อย คงเป็นเพราะขวานของเขาไม่ดีและไม่คม จึงทำให้ตัดฟืนน้อยลง จากนั้นเฒ่าแก่ก็เริ่มไม่พอใจ ที่นายชุ่มนั้นตัดฟืนได้น้อยลง และบอกให้นายชุ่มไปหาซื้อขวานด้ามใหม่มา แต่นายชุ่มก็ยังเสียดายไม่อยากทิ้งขวานด้ามนั้นของตนเอง จึงยังใช้ขวานเดิมผ่าฟืนต่อไป จนวันหนึ่ง ท่านรุกขเทวดาก็มองเห็นความตั้งใจของนายชุ่ม จึงได้ปรากฏตัวให้นายชุ่มเห็น และบอกความจริงกับเขาไปว่า เด็กหนุ่มคนที่ให้ขวานทองกับนายชุ่มนั้น คือรุกขเทวดาแปลงกายมาทดสอบนายชุ่มนั่นเอง และตอนนี้นายชุ่มก็ได้ทำความดีและมุ่งมั่นทำงานอย่างตั้งใจ ท่านรุกขเทวดาจึงได้มอบขวานใหม่ให้กับเขา ซึ่งเป็นทั้งขวานเงินและขวานทองในตัวเดียวกัน และได้ให้นายชุ่มตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไป และใช้ขวานอย่างเป็นประโยชน์ เพื่อใช้ในการทำงานในวันข้างหน้า และอีกไม่นานก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของนายชุ่มเอง ขอให้นายชุ่มนั้นเก็บขวานเล่มนี้เอาไว้ให้จงดี นายชุ่มได้ฟังดังนั้นก็รับปากกับท่านรุกขเทวดา จากนั้นท่านรุกขเทวดาก็หายตัวไป เมื่อนายชุ่มกลับถึงบ้าน จึงได้เล่าทุกอย่างให้ภรรยาฟัง นางชื่นก็ดีใจ ทั้งสองคนจึงเก็บรักษาขวานนั้นไว้อย่างดี และตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด จนหลายปีต่อมา พวกเขาก็ร่ำรวยจากการทำงานอย่างสุจริต มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือและไม่ขัดสนอีกต่อไป ด้วยความที่ทั้งสองผัวเมียได้ทำ ส่งผลให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องของชายตัดฟืนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ